สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พาเพื่อนๆมาดูรถเกรดอีกแล้วนะครับวันนี้แต่เป็นรุ่นใหญ่เข้ามาหน่อยนะครับเป็นฟอร์ดนะครับผม 6640นะครับเป็นตู้แอร์เลยครับเนี่ยโอ้มีกระติกน้ำด้วยนะ ขอท่าครับเนี่ย โอ้อันนี้ไม่มีเยิ้มเลยครับเนี่ย แต่มีตรงนี้นิดหน่อยครับเนี่ย ที่ผานหน้าด้วยโอ้อันนี้เป็นสองเพลาเลยนะครับเนี่ย โอ้มีคอมแอร์ เย็นครับแบบนี้เย็นไข่มากเลยนะครับเนี่ย <laughs> ฮะ เห็นนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวมาดูใบเกรดหน่อยนะครับเนี่ย น่าสนใจมาก อ๋อนี่นะครับต้องใช้เป็นชุด ไฮดรอลิก ช่วยยกนะครับ เพราะว่าตัวฟอร์ดรุ่นเก่าๆนี่น้ำหนัก แรงยกจะไม่เยอะนะครับผม เราจะยกหางไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เป็นใบ โอ้ใบนี้ไม่ค่อยกว้างนะครับเนี่ย น่าจะประมาณ2 เมตร 80นะครับ ไม่ถึง3นะครับผม โอ้เดินยาก นี่ครับผม เป็นเพลา10 ล้อเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะผมรู้จากแหล่งที่ขายไอ้พวก ไอ้อันนี้นะเพลารถ10 ล้อเนี่ยครับแล้วก็แชสซีนะครับผม เพราะว่ามี เฮียทางสมุทรปราการเขาเป็นเหมือนเชียงกงนะครับชำแหละ เนี่ยถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้แชสซีไปทำตัวนี้นะครับเดี๋ยวทักมาหาผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไปครับ ทักมาในไอ้แฟนเพจ รถไถทองคำก็ได้ครับชื่อเดียวกับ ไอ้อันนี้เลยครับชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะครับผม นี่ครับน้อง <laughs> น้องอะไรน้องบัสเปล่า <laughs> น้องอะไรนะ
มาครับ
โอ้น้องมัด เนี่ยยังเด็กอยู่เลยนะครับนี่อายุ22 ปีเองยังหล่อเลยนะครับ <laughs> โอ้รู้จักทำงานหาตังค์ช่วยพ่อช่วยแม่แล้วนะครับผม โอ้ สมัยผมเป็นเด็กๆนี่ผมยังยกล้ออยู่เลยนะครับยังเป็นเด็กแว้นอยู่เลยนะครับอายุประมาณ20 กว่าเนี่ย แต่อันนี้โอ้นับถือน้องครับ เข้าไปดูได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย มีอะไรเปล่า
ลกๆว่ะ
เย็นเปล่า เดี๋ยวครั้งแรกนะครับเดี๋ยวช่วยปิดเพลงให้พี่หน่อย
โอเค
ต้องปิดเพลงนะครับเดี๋ยว
เห็นไหม
เสียงคุยไม่รู้เรื่องนะว่ามีอะไรมั่งเนี่ย อันนั้นก็เหมือนรถไถทั่วไปป่ะ
ครับ ตัวนี้มัน เป็น 6410
โอ้นี่ครับภายในนะครับเนี่ย
เนี่ย เราไม่ค่อยรู้จักกันหรอก
โอ้นี่มีเพจอยู่นี่ครับ เนี่ยเพจนะครับ
มันเป็นตัวสุดท้ายของฟอร์ดอะ
อ๋อ6410 4WD นะครับขับ4นะครับผม โอ้โหมีกระติกน้ำ โอ้เย็นไหมเนี่ยเหมือนไม่ค่อยเย็นหรือยังไม่ได้เปิด
เนี่ยมันไม่เอาลง
โอ้เอาลม โอ้ โอเคนะครับผม ถ่ายเลยน้องทำงานเลยเดี๋ยวพี่จะติดตามดู นะ ไปละ เออ <laughs> ต้องไถก่อนนะครับเพื่อนๆถึงจะลากได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าลากไปเลยเนี่ยมันจะหนักรถนะครับ เสียงก็หล่อเหมือนเดิมนะครับผม เป็น ขวัญใจมหาชนของ เพื่อนๆที่ชอบรถไถครับเสียงฟอร์ดเนี่ย <laughs> สิ่งด้วยนะโอ้ไอ้หนุ่มเนี่ย วิธีขับก็ผมไปถามน้องดูแล้วนะครับไอ้ที่ว่า control เนี่ยครับก็ถ้าเกิดว่ามันหนักก็ต้องยกขึ้นไอ้ยกขึ้นนิดนึงนะครับผม แต่ว่าถ้ามันไม่หนักนี่ก็ลากไปปกติครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม <laughs> แอบมี หนักด้วยนะครับ ที่ผมไม่ถ่ายนะไอ้คูโบต้า60แรงม้าตัวนั้น โอ้ลาก ถ้าเกิดว่าเอามาลากใบนี้อาจจะไปอยู่นะครับ เพราะว่าใบตัวนี้กว้างไม่ถึง3 เมตรนะครับเนี่ย แล้วก็มีล้อแค่2 ล้อนะครับไม่ได้มี4 ล้อเหมือนอันนั้นโอ้โหอันนั้นเป็นรถเล็กแล้วไปลากของอันใหญ่โอ้โห <laughs> แล้ว มันก็ไปอยู่ครับแต่ว่าไอ้ตัวรถน้ำหนักนี่มันเบาครับน้ำหนักไม่ถึง2 ตันเองอ่ะ ขั้นแรกก็ต้องตีให้มันแตกก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าตรงพอแต่ตีแตกเสร็จหมดก็ มาไล่เกรดเอานะครับว่าตรงไหนที่มัน สูงก็ได้เอาลงนะครับ โอ้ จัดหนักคือกันครับเนี่ย แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่นะครับดินไม่ค่อยหนักนะครับ แต่ว่าก็เต็มจัดเต็มผานเหมือนกันนะครับเนี่ย จัดเต็มใบมีดนะ เหมือนว่าช่วงนี้ยังจะสูงนะครับเนี่ยต้องลาก ไปฝั่งทางนี้นะครับเนี่ย โละแปลงอ้อยออกครับ อาจจะทำเป็นนาแล้วครับเนี่ย โอ้ <laughs> โอ้ลากสบายครับ <laughs> แล้วดิน ไม่เหนียวนะครับก็เลยลากสบายไปเลยอ่ะแล้วรถก็ กำลังเยอะครับ รู้สึกว่าตัวนี้แรงม้านี่จะอยู่ที่ ประมาณ95แรงม้านะครับตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวฟอร์ด 6,000 ก็อาจจะอยู่ที่85แรงม้านะครับ ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าผมค้นหาในข้อมูลทาง Google แล้วไม่มีนะครับ เป็นรถรุ่นเก่าๆนี่หาดูข้อมูลยากนะครับผม ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับ ถ้าใครเชี่ยวชาญหรือชำนาญก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่ามันแรงม้ามันอยู่กี่ตัวกี่ตัวครับเนี่ย ก็ที่นี่ อำเภอทรายทองวัฒนานะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พอดีว่าผมอยากเจอตู้แอร์เลยครับวันนี้ ก็เลย อยากมาเห็นครับ <laughs> มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับเพราะว่าผมยังไม่ ได้รีวิวรถตู้แอร์นะครับผมวันนี้เดินทางมาไกลเลยนะครับเนี่ย นู่นนะรถผมนะ <laughs> มาไกลทุกถ้าเกิดไปใกล้ๆผมก็จะเอารถมอไซค์นะครับไปถ่าย นี่ครับ อากาศร้อนนะครับวันนี้ ขนาดนี้ยัง9 โมงกว่านะยังรู้สึกว่าร้อนแล้วครับเนี่ย ที่หน้าปัดรถเนี่ยวัดได้33 องศานะครับมาเมื่อเช้า แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยผมเล่นว่าต้องมี40แน่นอนนะครับ แต่อันนี้ก็ยังดีนะครับที่รอยฝนตกไปบ้างเนี่ยรอยดินเปียกครับเนี่ย มาแล้วไอ้หนุ่มรถไถ <laughs> โอ้มีโหลดเหมือนกันครับเนี่ย ถ้าจัดหนักแบบนี้เนี่ยมีโหลดแน่นอนครับเนี่ย ถ้าเป็นตัวฟอร์ดรุ่นใหม่ๆนะไออันนั้นนะที่ผมไม่ถ่าย ตัว106แรงม้านิวฮอลแลนด์ไอ้5060โอ้ตัวนั้นนะสบายเลยครับตัวนั้นนะ เป็นรถใหญ่นะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะหลายวันนะเพื่อนๆนะ เนี่ยแปลงนี้นะ ตรงนู้นสูง น่ะสูง โอ้กว้างครับ <laughs> กี่ไร่เข้าไปเนี่ย50ไปแล้วมั้งเนี่ยฝั่งนู้นอีกเนี่ย น่าจะประมาณ50ไร่ กว่านะครับ <laughs> โอ้ใหญ่มาก แล้วมาคันเดียวด้วย แต่ว่ายังดีที่มีตู้แอร์นะครับเนี่ย ขับได้ทั้งวันครับไม่ต้องห่วง <laughs> มีโหลดนะครับ มีตู้แอร์แบบนี้สบายอยู่แล้วนะครับเนี่ยเย็นนะครับ คนที่ร้อนเนี่ยคือผมนะครับเนี่ยอยู่ข้างนอกรีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ย <laughs> ยกสุดท้ายแล้วนะครับจะปิดคลิปแล้วนะ เอาใจช่วยไอ้หนุ่มน้อยคนนี้หน่อยครับ ยังโสดนะครับ <laughs> แต่ว่า ทาง FC ช่องของผมเนี่ยจะไม่มีผู้หญิงมาดูนะครับส่วนมากจะเป็นผู้ชาย 90% เลยนะครับ แหม อย่างว่าแล้วผู้หญิงไหนเขาจะมาดูรถไถนะครับนะ <laughs> ก็มีแต่ผู้ชายอย่างพวกเราเนี่ยครับมาดูรถไถอะไรเนี่ย ผู้หญิงก็ต้องจัดไปทาง ช็อปนะครับออนไลน์แบบนั้น โอ้ ถ้าเกิดว่าได้เป็นรถเกรดนี่จะดีนะครับเพื่อนๆนะ ไอ้ที่ว่ารถเกรดเดอร์นะครับ แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าชั่วโมงนี้อาจจะสูงมากเลยนะครับ จะ2,000หรือไงนี่ครับ แต่ตัวนั้นนะทำงานได้ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเราไม่มีงบถึงขนาดนั้นก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าประหยัดไปได้เยอะครับ โอเคนะครับผมวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ